เป็นการเสริมโหดอย่างแท้จริงสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงที่เช็คบิลคว้าจานลุจิดอนนารุมม่ามาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว โดยสัญญายาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก สัญญาของดอนนารุมม่ากับเอซีมิลานสิ้นสุดลงในเดือนที่ผ่านมา หลังทั้งสองฝ่ายหาข้อตกลงสัญญาใหม่ไม่ได้ PSG เลยสบโอกาสที่จะคว้าตัวผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสอง ปีมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว โดยมอบสัญญาระยะยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ดอนนารุมม่าต้องแย่งตำแหน่งนายทวารมือหนึ่งกับเคลอนนาบาสนายด่านตัวเก่าที่เป็นตัวจริงในฤดูกาลที่แล้ว ดอนนารุมม่าเผยหลังร่วมทีม PSG อย่างเป็นทางการ ผมยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ และรู้สึกพร้อมที่จะพบกับความท้าทายใหม่ๆ และเติบโตต่อไป ผมอยากคว้าชัยชนะกับปารีสให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ และมอบความสุขให้กับแฟนบอล ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบห้า เขากลายเป็นผู้รักษาประตูอายุน้อยที่สุดลำดับสอง ที่ประเดิมสนามในเซเรียอา ซึ่งตอนนั้นอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ดอนนารุมม่ากลายเป็นตัวจริงของมิลานอย่างรวดเร็ว และสร้างสถิติใหม่อีกครั้ง โดยการประเดิมเฝ้าเสาให้อิตาลีตอนอายุ สิบเจ็ด ปี และยังเป็นนายด่านอายุน้อยที่สุดที่เล่นให้กับทีมชาติ ชื่อเสียงของเขาโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ จากฟอร์มเกมที่น่าประทับใจ และด้วยอายุที่น้อย แถมได้รางวัลผู้รักษาประตูอันยอดเยี่ยมของเซเรียอาประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ อีก แม้อายุยังไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ดอนนารุมม่าลงเฝ้าเสาให้สโมสรไปมากกว่า สองร้อย นัด และพามิลานจบในอันดับรองแชมป์ซีซั่นที่ผ่านมา ดอนนารุมม่ากลายเป็นนักเตะใหม่รายที่สี่ของ PSG สำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากได้มาทั้งจอร์จินโญ่ ไวนันดุม อัสลาฟ ฮาคิมี และเซคิโอ ลามอส หากชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วไว้พบเจอกันใหม่กับพวกเรา สวัสดีครับ